สวัสดีค่ะ พี่ชื่อจีนะคะ วีรินเหล่าโซนวัฒน์นะคะ พี่เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวตอกโรงหมู ตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาซอยสุกรหนึ่งค่ะ จุดเริ่มต้นในการทำร้าน จริงๆแล้วคือแบบพี่ก็ลองทำมาหลายอาชีพมากเลย แต่ว่าเป็นคนชอบทานเนาะ แล้วเสร็จแล้วก็สุดท้ายแล้วอ่ะก็คือเหมือนสละตะในอาชีพหลาย ๆ อย่างที่เราลองทำว่า เอ้ย ฉันจะทำอะไรดีนะ ที่เอ่อให้คนอ่ะ กินได้ทุกวัน กินได้ทุกเพศทุกวัย ก็เลยมาเริ่มทำร้านก๋วยเตี๋ยวตอกโรงหมูเนี่ยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ตัวพี่เองเนี่ยเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวมาก แล้วก็ชอบทานเกี๊ยว ซึ่งแบบเวลาเราไปทานร้านอื่นๆเนี่ยเขาจะให้แบบวิญญาณมา พี่ก็เลยแบบว่า เอ๊ะ ไม่ ถ้าฉันเปิดร้านเนี่ย ฉันจะต้องอัดหมูเข้าไปให้แบบแน่นแบบให้สาแก่ใจฉันให้มากที่สุด มันก็เลยเป็นแบบที่มาของเกี๊ยวอวบ แล้วคือก็เลยทำให้ร้านก๋วยเตี๋ยวตอกโรงหมูเนี่ยแบบมีชื่อเสียงเพราะไอ้เกี๊ยวอวบเนี่ยค่ะ ที่เลือกใช้น้ำตาลสดานะคะ ในก๋วยเตี๋ยวของเราทุกเมนูเลย เพราะเรารู้สึกว่าน้ำตาลสดาเนี่ยมีความสะอาดขาว แล้วก็รู้สึกว่าเวลาใช้มันจะมีความนัวหวานละมุนก๋วยเตี๋ยวตอกโรงหมูสาขาสุกรหนึ่งนะคะ อยู่ซอยสุกรหนึ่งค่ะ แถวแถวหัวลำโพงนะคะ ถ้านั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงหัวลำโพงได้นะคะ ออกฝั่งถนนมหาพุทธรามนะคะ เดินตรงมาน่าจะประมาณ สองร้อย เมตรอะค่ะ แล้วก็เข้ามาในซอยอยู่กลางซอยเดินเข้ามาอีก ห้าสิบ เมตร ร้านก๋วยเตี๋ยวตอกโรงหมูนะคะ เปิดทุกวันนะคะ จะมีวันหยุดก็แค่แบบปีใหม่สงกรานต์นะคะ ที่เหลือเปิดทุกวันเลย แล้วก็ร้านสาขาสุกรหนึ่งนะคะ เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสองทุ่ม ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกมาที่ร้านนะคะ ทางร้านเราร่วมกับ Delivery ทุกๆแพลตฟอร์มเลยค่ะ ติดตามร้านนะคะ ได้ทางโซเชียลนะคะ Facebook พิมพ์ก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูเลยนะคะ ส่วนทาง ไอ จี นะคะ พิมพ์ว่าตรอกโรงหมูนูโดลนะคะ น้ำตาลสดาเปลี่ยนมาใช้แล้ว ลูกค้าแน่นร้านค่ะ